สวดมนต์กันนะครับ เดี๋ยวจะปิดไฟนะครับ หมากินข้าวนะครับ นะประมาณนี้นะครับ จะสวดมนต์นะครับ จะสวดมนต์ เพราะว่าผมชอบ สวดมนต์นะครับ จะสวดมนต์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับ อะไรลบหนึ่งวะ น้ำแดง ธูปอยู่ไส ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชม สวดมนต์ให้กับญาติพี่น้องคณะญาติที่ล่วงลับไปนะครับท่านดวงจิต วิญญาณนะครับ <coughs> ทุกภพทุกภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการจุด หกดอกนะครับท่านผู้ชมห้าดอกสามหลัก ในบ้านนะครับอีกหนึ่งดอกสามหลักข้างนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดก่อนนะครับ เราจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับ เพราะผมจะสวดมนต์ก่อน นะเวลาที่จริงผมจะสวดมนต์เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็น แต่วันนี้เลทหน่อยวันนี้สวดทั้งวันแล้วไปสวดมนต์บ้านโน้นบ้านนี้ <laughs> สวดเหมือนพระเลย มีแต่คนเรียกไปสวด เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะสวด เดี๋ยวจะสวดให้ฟังนะ สวดให้ฟังนะครับ <coughs> ปรับลูกคอมายัง โอเค ประมาณนี้เนาะ แป๊บหนึ่ง ดูบุหรี่ปุ๊บหนึ่ง สนใจแร่ธาตุก็ inbox มานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ สรชังสเสนังสพันตุงนริตังปริตาโนภโวสทารากาตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาหาวิจิตาจิตังปริตังพนันตุสาเคกาเมจลุเปสิริกาตเตจันตะริเกวิมานเมธิเประเทจกาเมตลุวนาเคหาวะทุมเมเคเตภมมาชยันตุเทวาชลาธาวิสาเมยาขาธรรมพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตา Sarasaṃ sasenaṃ sabandhuṃ niritaṃ paritānubhāvo sadā rāgātuti paritvāna mettaṃ sametā bhadantā avecitā cittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sarasaṃ sasenaṃ sabandhuṃ niritaṃ paritānubhāvo sadā rāgātuti paritvāna mettaṃ sametā bhadantā avecitā cittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ, mātāpitu ārādhanānaṃ, guru ācariyaṃ ārādhanānaṃ. Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ, mātāpitu ārādhanānaṃ, guru ācariyaṃ ārādhanānaṃ. Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ, mātāpitu ārādhanānaṃ, guru ācariyaṃ ārādhanānaṃ. Saṃviddhā puggalā paṭimasaṃ āgū apāmacupasattha vipi passa u isvāsu brāhmaṇā ukāsa nathu ikaveti cipi sekhi ma a u buddha saṃmi dusa na so dusa ma ni idha gama sajjati ngaya nama meka mo u na hi so taṃ nama kāya nama kāta kāra matha ticeruni na u e a teja sati vāyu lābha bhave sacce e cema apāmatu paṭhaviyaṃ me ta sara bhummo jaya sappāya aca sivaṃ buddhaṃ yaṃ niratanaṃ etaṃ santi virasati etaṃ maṅgalaṃ anicāni kālaṭṭhamahābhismā se bhuseva setaṃ ase me ama u asisati passāmi pasu ujā. Sādhu.
ทุสานิมะติติอุนิ อิสิ อิสะ อิสะ อิสาระมะสาคุเทวาเตชะสุเนมะ มะโภชนาวิเวนะมะพัทธะจะภะกัสสะจะอะภะคะ อิสะปะมินะมะ นะกานะนะมากายะภะยะกายะพัตตังปะสิสะ นะวะอาสะนะชาลีตินะสะมิเหสะกะจะพะหุสัทธะปะโตกะขะชะนะสาระนะตะ มะสัง นะมะสังอิปะสิอุอะปะการะเตจะ มะสานิวา นะวะสะทะปะพะยะหะสะขิสปิภาลายะอิสิวิระ สัพพิละกาจะยะสะอหิสะโกสะสิสะอุวะ สะสิสะอุอะวะสะหังปะสิสามิอะงะสะสุขโยกระมะจุหัน นุภาโวโตอัต อะตาโวภะเวสะพุสะหันตะนุภาภะหะวารากาสิตนะ สาธุติวิกุกูนาสังสิโมโรกะวิโทสีหะทันนังกยะนะอังพุทธังสังอิ โลกะวิทูยังตังสังตังสุนาโมโรอหันติโกพุทธังกังเกกาละสันติ อาหันนุกากาละทานุกุมมิภุมมิอานิโสสะมติยาโนนกะอปิอายาเวยะ วะโมทันตนัน ยะตะวะโมทันตนังยะตะมะอะ หานุมานะมานุยะยังจิตตังปะคิเมจิตตังปุริโสนะหิโลกังพุทธังอัตโทยุวาภวา วิงวังกังหะจิคาจุติมโรโกโขอุปสะ อุปสะปะ กะหะเนหะ นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกะสะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายานวาจายาววะสุทนังนะมะติปะยังยะกัมปตนุปัมปิงอุทมิสปาโส กายานวาจายาววะสุทนังนะมะติปะยังยะกัมปตนุปัมปิงอุทมิสปาโส กายานวาจายาววะสุทนังนะมะติปะยังยะกัมปตนุปัมปิงอุทมิสปาโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทงฟ้ามณฑลเดมพุทโธเสตตงสมุยะทงอาคาพุทธังเจ้าการตมังเจ้าการตตุปปังวินันสติ นะกาโลกุกุสโตสิโลชเนโกนาคามโนนานาจิเตพุทธ กาโลกัสสโปพุทโธชตเวเนเตทากาโลสิสกายมุนีโคตโมยะกเนยะกาโลอาริยเมตโยชวาทิเตปจาพุทธานามามิหังสาธุนะทงฟ้ามณฑลเดมพุทโธสิทัตตงสมุยะตงอาคาพุทธังเจ้าข้าตมังเจ้าข้าตตุปปังวินันสตินะกาโลกุกุสโต สีโลชเนโกนาคมโนนานาชิเตพุทธังกาโลกัสสโปพุทโธชตเวเนเตตกาโลสิสกายมณีโกตโมยกเนยกโล อริยเมตโยชวติเตปจาพทานามามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังมาปสิทธิธัมมังมาปสิทธิสังฆังมาปสิทธิพุทโธพุทเทพุทธังติปโสภวาพุทโธพุทเทพุทธังติปโสภวาพุทโธพุทเทพุทธังติปโสภวาพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมะสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ สัมมะสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมะสัมมานะโมพุทธิยะสัจจะพระจาบูชาจะมหาบูชาจะของประดวงบุโชคบุลาภวัชรธาตุกายสิทธิ์ธงฤทธิ์ธงอานุภาพเจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาพระเจ้าในปัจจัยสองสัมมะสัมมาสัมมาสัมมะนะมะพะทะมะอาอุนะโมพุทธยะสุขีสุขังอุตุสุขีสุขังสภาเทวาภูมิ สุขีสุขังสภาเวสีภูมิสัมมะสัมมานะโมพุทธยะจิตงามมุขชปะชลามาตะกูจงพาคนเมนดุมเมตตาทุกายเงินเงินกับมายาทานกับมาลูลูสมาเทกจึงสามแดงเด็กสามแดงปฏิหารที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายกับนี้ข้าพเจ้าขอพุ่มบุญบารมี องค์อริยพระเจตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินของพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุกุรุอาจารยันเจ้าของพุ่มบุญบารมีองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนาร่ององค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงพายขอพุ่มบุญบารมีฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษี องค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนสามะสมานะโมพุทธยะ ขอพุ่มบุญบารมีพระยมพระการพระแม่ธรณีย่างนาคนทางกงคุดองค์อิงทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของเจ้าย่างนาคนทางกงคุดองค์อิงทั้งหลายที่พระเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีชมมารับ และขอเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรทุกอบายภูมิเปรตสภาเทวาองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา นี้จงเปิดและมองนมะจะงานให้กับข้าพเจ้าพุทธังเปิดโชคธรรมังเปิดลาภสัง สามคันและสามคานมีโลกมีโชคมีชัยกันเลขครูเลขยันพุทโธเมนาโถธโมเมนาโถสโกเมนาโถสัมมะสัมมานะโมพุทธิยะขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาโหติโกบรรดาเพื่อนมิตรฝูงสหายของพระเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วทุกอบายทุกอบายภูมิพุทธดวงจิตวิญญาณทุกภพทุก ทุกภพทุกอบายภูมิจงมารับส่วนบุญที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ขอส่งบุญนี้จงสำเร็จกับองค์อริยสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาธวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอส่งบุญนี้จงสำเร็จกับมาสภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษามาตาปิตุคุรุอาจารยันเจ้าขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์ปู่ฤาษีนาล่ององค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงพายองค์ปู่ฤาษีกายโกฏองค์ปู่ฤาษีตาวอองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษีกายโกฏองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนสามารถสมานะโมพุทธิยะขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาสภาเวสีทั้งสามโลกสามการ พระแม่ธรณีพระแม่คงคายานาคนทางคงคุณองค์อินทั้งหลายสิ่งสถิตที่สิงสถิตวัชรทัตกายสิ่งของเจ้าทุกๆนามทุกๆตนและสภาเทวาสภาเวสีที่สิงสถิตอยู่ณบ้านนี้ จงมารับส่วนบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสัมมาสัมมานโมพุทธยะขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษาคณะเคยญาติและสภาเทวาสภาเวสีที่ ถามที่ปกปักรักษาบรรดาเพื่อนฝูงเพื่อนฟองของเจ้าสองท่านนี้ที่ถามคำชงของเจ้า นี้จงมารับส่วนบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสัมมาสัมมานโมพุทธยะสาธุ อันนี้การสวดแค่นี้นะจริงๆสวดแค่นี้ก็จบแล้วนะทุกคน ก็เป็นเวลาสิบสามนาทีพอดีเนาะอุ๊ยอะไรร่วงมาไฟแช็กนี่ใครสนใจแร่ธาตุหรืออะไรยังไงก็บอกผมนี่มาผม สีขาวๆเนี่ย ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะแล้วก็เวลาผมจะสามเร็จบุญผมจะทำอย่างนี้ทุกครั้ง สมบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจดีย์พยมประการสภาเทวาสภาวิถีทั้งสามโลกสามการนี้พระแม่ธรณีพระแม่คงคายานะคนทางกงกุ้งองค์อินทันไหลขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจดีย์ผีบ้านผีเรือนเทวบุตรเทวดา ธาตุขันธ์สี่ดินน้ำลมไฟอากาศคูดอากาศสภาเทวา นี้จงมารับสมบุญพระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขพระนาปัจจายโยหุตุสัมมาสัมมานโมพุทธิยะสาธุนี่แค่นี้เองทุกคน ไม่ได้ยากอะไรเลย สวดก็ใช้เวลาก็ไม่นาน เนาะสวยไหมสวยไหม สวดมนต์กันผมชอบสวดมนต์อย่างนี้แหละนี่เห็นไหมจุดธูป จุดเทียนด้วยเห็นไหม เล็กๆเองเห็นไหม โอเคเนาะทุกคนบ๊ายบายนอนตื่นจับเงินแสนนะครับขอให้มีโชคนะครับงวดนี้นะครับเน้นหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดเก้าแปดนะครับแล้วก็กันนะครับห้าห้าห้าหกนะครับสามตัวนะครับ อ่าเอาอะไรดีอ่ะห้าหกเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะประมาณนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับตัวกันจะมีสามศูนย์สามหนึ่งด้วยนะทุกคนนะ